สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับแอนนุกกี้ช่องอดิศรแฟมิลี่นะคะ สำหรับค่ำนี้นะคะ ทุกคนก็เริ่มที่จะเมื่อยล้าแล้วเนาะ ตั้งแต่เช้านี่คือลุงกับช่างพงแล้วก็ทีมงานพี่ๆนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าใครติดตามคลิปตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ ที่ช่วยกันทำ ห้องน้ำนะคะ เอา ถังแซกนะคะ ลงหลุมนะคะ ซึ่งก็เอาลงแล้วนะคะ ก็กำลังทำในส่วนถัดไปอยู่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับลุงพลแล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้นุกจะพาไปดู ว่า พี่เหน่งนะคะทำอะไรนะคะ นู่นนะคะมีการตัดหญ้านะคะ ก็มีการ ปรับปรุงพื้นที่นะคะ จาก ก็มีคนเนาะมา ตัดหญ้านะคะ ให้ที่ของพี่หนิงนะคะ ก็คือสวย ตอนนี้คือดูไม่รกนะคะ ตัดหญ้าออกแล้วนี่คือดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะคะ แล้วก็มองเห็น เอาจริงๆนี่คือเป็นทางเดินนะคะ ถ้าด้านข้างนี่คือปลูกดอกไม้ ปลูก พืชผักสวนครัวเนี่ย ก็คือประมาณตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะปลูก ป้าดานะคะ เป็นคนหว่านเนาะ ถ้า ผลิดอกออกผลหรือว่ามีผักอะไรนะคะ นุกก็จะ ค่อยๆอัปเดตให้ดูเนาะในแต่ละสัปดาห์นะคะ อันนี้ช่วงนี้คือช่วงค่ำก็คือก็มีทีมช่างนะคะ ไม่ใช่ทีมช่างนะคะ มีคนมาตัดหญ้านะคะ ให้กับที่ของพี่หนิงพี่เมย์นะคะ บรรยากาศในช่วงค่ำคือก็โอเคนะคะ นี่ โอ้โห ส่วนพี่เมย์นะคะ นู่นนะคะ พี่เมย์ก็นั่งอยู่บนระเบียงนะคะ น่าจะกำลังตัดต่อคลิปอยู่เนาะ คือก็ ดื่มด่ำบรรยากาศนะคะ ก็ตรงบ้านนอกดาวและตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เวลาที่ออกมานั่งเนี่ย ก็คือจะเห็นทั้งหมดนะคะ เห็น ทั้งหมดนะคะ ทั้ง ที่ของคุณลุงคุณป้านะคะ เห็นสระน้ำนะคะ เห็นหลังบ้าน เห็นชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ เห็นครัวกลาง ศาลานะคะ เห็นห้องน้ำ เห็นช็อป เห็นศาลาองค์ปู่ปาริจิตองค์จำลองนะคะ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะคะ พื้นที่นี่คือ กว้างมากนะคะ นี่ เวียนหัวกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้านะคะในการทำห้องน้ำนะคะ ตอนนี้คือ ในช่วงบ่ายๆนะคะ ลุงก็ไปเอาแบบมานะคะ และตอนนี้ล่าสุดคือก็กำลัง ตีแบบนะคะ แล้วก็เตรียมนะคะ
แต่ไม่รู้ว่าตัดแล้ว
ใส่ท่อนะคะ วางท่อ
ตัดแล้วไม่ทันแล้ว เอางั้นเอากาวมาแปะใหม่เดี๋ยวเขาไปซื้อข้อต่อมา ข้อต่อใส่ปิดละร้านปิด พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ดีกว่า มันปิดแล้ว
ระบบโอ้มันยังเทบ่ได้ ระบบน้ำ ระบบก๊อกน้ำพวกนั้น เดินทางใต้
ระบบห้องน้ำต่อไม่ระบบห้องน้ำไอ้ระบบก๊อกเราต่อเหนือบนคานได้พอเทคานเสร็จเรามาต่อเหนือคานแล้วมันจะก่ออิฐขึ้น แล้วบนคานเลย
ตัดข้างบนดีกว่าผมยกให้
บนคานก็เราเผื่อ
แต่ว่ามันจะถึงหรือไม่
ซ่อมง่าย
คลิปนี้นะคะคือที่สกุลสองสองหนึ่งชุดนะคะคลิปโปรแกรม
กว้างเพราะน่าต่อถอยมาอยู่แล้ว
จะปล่อยจนที่4นะคะเพราะว่า ลงคลิปเต็มเลยนะคะวันนี้นะคะ ฝาก FC ชมย้อนหลังด้วยนะคะ
เดี๋ยวได้มายุ่งไม่ได้ เดี๋ยวโดนมือลุง
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เอาไปใส่กันได้ พอขัน
ใส่ฟางก็ได้เอาแบบกำแพง
เลยระวังขางลุง
แบบกำแพงนั่งกันขี้แบบยื่นของให้กัน ส่งยาให้กันอ่ะ
<laughs> ขำลุงพูด กำลังใจล้นหลามนะคะ สาวๆพี่ๆแม่ๆนี่คือ ให้กำลังใจนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเนาะ
ได้ยัง
โอเค
ไว้ด้านนี้นี่มันไม่ตรงนี่นี่
เดี๋ยว
เบียงด้านนี้ไปอีก
โอเค
นี่นะ
การ์ดนี่นะ
ก็ใส่ท่อนะคะ ท่อที่จะเป็น
ก็หานั่งยองก็ได้
เป็นชักโครกนะคะ ชักโครก ต่อเข้ากับถังแซกนะคะ
เดี๋ยวมันยังละซื้อ
พอตัวมันสิใส่เนี่ยพี่
ยังละซื้อตัวมา
ลองเทียบดู เนี่ยมันสิท่อใส่นี่แหละ
โอ้เอาอันนี้ก็ได้
ไม่ใช่
อัดเข้าไปเลยแล้วก็อุดนี่
โอ้มันยาก
โอ้
เสียดาย
ต่อ แพงเลยครับยังหนา
สามทางยังแพง
แพงแพงแพงมันต่อตรงอีก
ได้ยังไงของใครอะเนี่ย
นี่ อันนี้ก็ได้
อย่างนี้
ดู มันตันหรือเปล่า
ใช่มือจกได้
ล้วง
ใช่ พอถึงเวลาก็เปิด
ได้บ่พอดีป่ะน่ะพอดีบ่
ห้องโถฉี่มันอยู่นู่นนั่นของผู้หญิง
ได้ ถ้านั่นปุ๊บก็ตัดตรงนี้อีกหน่อย
เพราะว่าห้องน้ำผู้หญิงมันสำคัญ
ตรงนั้นจะเป็นสามทาง
มันตันบ่อย ว่ามัน
มันก็ต้องใส่ขึ้นอยู่แล้ว มันต้อง ต่อมานี่แล้วก็
เอาท่าสันท่า
แมน
ท่าเลยท่าเลย
คุณเอา
ท่าสามทางเลยบ่
บ่ครับ
หมายถึงของผู้ชาย
ครับ
หมายถึงของผู้ชาย
ของผู้หญิงไม่ต้องใส่ครับแต่ว่าของผู้ชายต้องใส่เพราะว่าผู้ชายมันจะมีโถฉี่ด้านหลังต่อมาลงนี่อีกครั้งหนึ่ง
มันที่มาตั้งอยู่นี่กัน
ห้องนี้ก็เป็นของผู้ชายเลยก็ได้ เออ
ว่ามันก็ไกลครับ
ฮะ
ต้องประมาณเนี่ยประมาณแบบบานู้นเนี่ยครับเพราะว่าโถฉี่มันตั้งอยู่นี่แล้วมันก็ต่อท่อใต้ดินลง
นี่นะครับ
ต่อ
ตัดที่นี่
เหนียวลงอยู่นะ
นี่ตอนนี้ว่างนี่
เออนี่แหละ
มันก็ได้อยู่
เออแบบนี้ก็เดินเข้านี่จำตรงนี้ก็จำตรงนี้เลย
ตัวนี้ครับ ตรงละ
ก็เอาแค่ตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็ไปซื้อข้อต่อมา
สงสารลุงกับป้าเนาะค่าใช้จ่ายก็เยอะนะคะ
อย่างหนา หนาตึ๊บ
ทั้งจะขึ้นศาลนะคะ ปรับปรุงพื้นที่นะคะทำห้องน้ำแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ทุกท่านก็นอกจากสนับสนุนสินค้านะคะ ผลิตภัณฑ์ TP Skin ทุกตัวนะคะ ช่องทาง LINE @TP Skin Official นะคะ
เด้อเอามาฝังน้ำ
ทุกท่านก็สามารถกดไลค์นะคะ ชมคลิปนะคะให้กับช่องมนโอมนะคะและช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะ ชมคลิปชมโฆษณานะคะลุงกับป้าจะได้มีรายได้หลายๆทางนะคะ
มาปักหลักมาเนี่ยเอานี่มา นำมาใส่นี่ เอาไอ้20 เส้นมาใส่
80นะลุง
เออแทงเรื่องอะไรคนน่ะเออแก้ว เออเอาตอนไงใส่ใต้ไหมคนน่ะ หลายอันเลยเนาะใส่หลายอันเลยเนาะ
ของเดียวสาม
ตัวนี้ห้องเนาะตัวทางใต้ห้องเนาะ
จุ่มเดียวกันสามอัน บอลได้สั่นใส่หิน ใส่หิน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพา FC ชมความคืบหน้านะคะทางในส่วนของที่ของพี่หนิงพี่เมย์นะคะที่
ฮะ
มีคนมาตัดหญ้าให้ในช่วงค่ำนะคะ แล้วก็อัปเดตการทำห้องน้ำนะคะที่โคกหนองนานะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ